ครับวันนี้เรามาติดตามพี่ตีนะครับพี่ตีนี่เคยมาพบหลวงพ่อครั้งหนึ่งแล้ว
ครับครั้งหนึ่งแล้วครับผม
ตอนนั้นเป็นอะไรครับ
เป็นผื่นคันเต็มตัวเลยฮะ
เป็นผื่นนี่นะฮะเต็มตัวฮะนี่นี่นี่อาการแบบนี้
ครับครับ ครับ
ครั้งแรกนี่พี่ตีได้ได้รับยาไปชุดนั้นเป็นไง
ยาพอทานแล้วมันดีขึ้นฮะ
ดีขึ้นนะ
อ่าครับผม
อาการนี้ก็คือหมอวินิจฉัยได้ไหม
หมอ หาสาเหตุไม่เจอฮะ
หาสาเหตุไม่เจอแต่ว่านี่แหละฮะเป็นผิวหนังจะคันนะ
ครับผม อืม เป็นผิวหนัง คันคันฮะนอนไม่ได้
นอนไม่ได้ปวดหลัง
ปวดหลัง
ปวดหลังนะ
ครับ
ในครั้งนั้นที่มาพบหลวงพ่อเนี่ยได้ยาประเภทไหนไป
เป็นฟอกเลือดฮะ
เป็นฟอกเลือด
ฟอกเลือด
แล้วก็
กินไปสามกระปุกเลยดีขึ้น
สามกระปุกมียาทายาอะไรไหม
ยาทาซื้อยาเหลือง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 ทาไป
อ๋อยาเหลือง อ๋อฮะ
อ่าครับครับ
ไอ้ตัวนี้
รักษาหมดหลายแสนแล้วพี่
อ่าใช่
ฮะ
หมดหลายแสนแล้วไอ้หาย
หมดมาหลายแสนแล้วนะ
หมดเยอะแล้วฮะ
หมดเยอะแล้ววันนี้
ห้าหกแสนแล้ว
หลายเลยนะ
ห้าหกแสนนะครับ
ไม่นับไม่เยอะ
ครับ
ครับ
จากวันนั้นถึงวันนี้อาการดีขึ้น
ดีขึ้นเยอะเลยฮะครับผม
ดีขึ้นเยอะเลยฮะก็แต่
อืม
ดีโรงพยาบาลเส้นหลุยก็ไป
ว่า โอ้โหไประดับโรงพยาบาล
ยาไทย
ใช่ใช่
หมดเงินมาหลายแสนวันนี้หลวงพ่อปรับยาอะไรเพิ่มขึ้นฮะ พี่ตี
ก็ให้ยาเป็นเป็น
นี่ฮะ
ตัวนี้แทนเป็นไตรไตรภาคีแทน
ฮะไตภาคี อ๋อไตภาคี
แล้วก็อาหารครับ
อันนี้นะฮะอันนี้เป็นอะไร
แล้วก็จะเป็นน้ำมันเมาห่อน้ำมันเมาห่อครับผมครับ
น้ำมะห่อไตภาคีแล้วก็น้ำมัน
เมาห่อแล้วก็จะมียา
อ๋ อ
ยาทานตัวนี้เพราะว่าจะกินเผ็ดไม่ได้เลย
ฮะนี่ อื
อ่าฮะ
แล้ว
ม
ครับผม
ชุดก่อนที่จะมาหลวง
อ่าครับ
แตกเบอะหวะ
อืม
แหวะเวลาเนอะ
เหมือนวินัยไกรบุตร
เน่าแผลเน่าเลย
อ๋อ เหมือนวินัยเกยบุญเลย
อาการเดียวกัน
ใช่ใช่
โอ้วันนี้พี่ตีดีขึ้นเยอะนะ
ดีขึ้นเยอะแล้วฮะ
ผมก็ร่วง
ดีขึ้นเยอะอ๋อนี่ก็คือเป็นผลของการที่อ่าเป็นเกี่ยวกับผิวหนังนะ
ผิวหนัง
พอเราเป็นแฟนเรายัง
อืม
เออเรายัง
ทำใจไม่ได้เลย
นอนไม่ได้
ดูทำใจไม่ได้แต่วันนี้ดีขึ้นมาก
คุณหมอต้องบอกว่าให้ทำใจเลยตอนนั้น
ดีขึ้นเยอะเลย
ครับอ่ะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีพี่ตีพี่ตีมาจากไหนนะ
ครับ กรุงเทพครับ
มาจากกรุงเทพทราบข่าวยังไงว่าที่วัดสระแก้ว
อืม ติ๊กตอกติ๊กตอกอ่า
อ๋อดู TikTok หนูหนูแฟนเป็นคนดู TikTok
ใช่ใช่
หรือก็เลยพาไปแล้วก็
แล้ว
ทุกวันนี้ก็ติดตามของหลวงพ่อ
ก็ยังติดตามหลวงพ่อตลอดอ่า
อ๋อติดตาม TikTok ของหลวงพ่อนะครับพี่ตีมีเบอร์โทรศัพท์ไหม
ค่ะครับมีครับ
เบอร์อะไรฮะ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
ห้าศูนย์ศูนย์
ห้าศูนย์ศูนย์
สองห้าแปดศูนย์
สองห้าแปดศูนย์นะครับครั้งนี้พี่ตีมาเป็นครั้งที่สองนะจริงๆแล้วพี่ตีนี่เป็นคนจังหวัดลำปางนะ
แปดศูนย์ อืม หน้าลำปาง
ลำปางแล้วก็มาทำมาหากินอยู่ที่สาทร
ครับ กรุงเทพใช่ใช่ครับ
นะกรุงเทพทำหน้าที่อะไรฮะ
อ่าอยู่บริษัททูมุก
อ่าบริษัททูมูฟนะฮะอ่านี่ก็ฝากไว้ด้วยนะครับว่าเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนั้นมันเกิดจากองค์ประกอบสรีระร่างกายเราธาตุทั้งสี่บกพร่องนะแต่ผิวหนังวันนี้นะฮะก็อาการดีขึ้นวันนี้เมื่อมาพบหลวงพ่อแล้วเราอยากจะฝากอีกนิดหนึ่งไปกราบขอพรจากหลวงปู่ชีวกกุมารพัฒน์นะเจ้าตำรับยาเรื่องของสมุนไพรใบยาขอพี่หายนะ
ใช่ ครับใช่ครับ ครับครับครับผม
แล้วเราจะติดตามพี่นะ
ได้ได้นะครับผม
ครับพี่ตีจากกรุงเทพนะครับสาทรนะครับวันนี้ขอบคุณนะ
อ่า โอเค ครับผมครับผมสวัสดีครับ
<laughs>